กับผมร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพรองสารวัตรสืบสวนกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดครับผม
ทำไมโลกต้องเหวี่ยงเราให้มาเจอกับคนที่ไม่อยากเจออีกครั้ง
แกล้งเขาซะขนาดนั้นอ่ะแอบชอบเขาปะเนี่ย
มันไม่ง่ายหรอกนะที่เราจะเจอคนที่ใช่สำหรับเรา แม่มีพิรุธนะคุณจักร
หรือว่าคุณจักรแอบชอบหนูพุก
หรือว่าคุณจักรกำลังจีบเธออยู่
เฮ้ยจีบเจิบอะไรไม่ได้จีบไม่ใช่สเปคผม
อยากให้รู้ทุกๆเวลาที่มีเธออยู่ตรงนี้อยากให้รู้ทุกๆนาทีนี้มันจึงมีความหมายอยากเจอทุกๆวันอยากมีเธอข้างๆกายรู้แล้วว่าเธอสำคัญ
ฉันไม่หลงกลคุณง่ายๆหรอก
พี่ไม่ได้อยากให้หลงกลพี่อยากให้หลงรัก
พอจะรู้จักหม่อมหลวงวิไลรำพาเทวพรหมไหมคะ
รู้จักกันดีเลยแหละ
ผมว่าคุณอาลำพาคนเดียวเท่านั้นที่จะจบเรื่องนี้ได้
แต่เธอซ่อนตัวได้เก่งมากไม่ทิ้งอะไรให้เราตามได้เลย
เพราะแกทำให้ชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้
เรื่องระหว่างคุณกับฉัน มันจะเป็นแค่คนรู้จักกัน
ทั้งหมดมันผิดที่ผมเอง ที่ไม่กล้าพอที่จะทำอะไรให้ชัดเจนความรักของเราถ้าเป็นแค่เรื่องของเราสองคนก็จะดีสินะ
แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิคะ